แต่ปรากฏว่า เรียนมือค่ะ เช้ามาเติมแล้วค่ะอันนี้เป็นรูป
แล้วโดนมีเด่น
<laughs> ใหม่ รูปไม่เหมือนที่ส่งค่ะเดี๋ยวจะส่งไปทีหลังเพิ่งเติม
อ่ะอันนี้อันใหม่เหรอนี่วาดใหม่เหรอ
เยอะ ก็คือ โนโนก็คือแก้จากไออันเก่าที่ส่งอ่ะ
อืมอืม
<laughs> เละๆเลย
คือ
แล้วอันเก่าเป็นไงอ่ะ
อันเก่าอันเก่าต้องดูในอัลบั้ม <laughs> เพราะรูปนี้คือท็อปไปแล้ว
อันเก่าเป็นยังไงวะ
ไม่แต่ว่าเรามองภาพอย่างเงี้ยอย่างอันนี้รูปแรกใช่ไหมคะรูปที่ล่างใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนะ ใช่ค่ะรูปแรก
มันจะเห็นความลึกพอเนี่ยอย่างเราดูในภาพที่พี่พรชูอยู่ใช่ไหมคะเราจะเห็นว่ามันมีความลึกของกีบ มันจะไม่ได้เป็นการวาดแบบแบนนะคะมันจะมีความลึก
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยคือการวาดสีขาวก็คือตรงเนี้ยแหละมันจะมีความลึก และที่เหลือก็คือตัวดอกแต่ทีนี้อย่างที่บอกอ่ะ
อืม
หนูว่าเป็นปัญหาเดียวกันคือตัว background สำคัญ พี่ชู
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 โอ้
สวัสดีค่ะ
วันนี้ชูมาด้วยเหรอ
คิดถึงคิดถึง
วันนี้ ลมอะไรหอบมา
เพิ่งให้น้ำเกลือแมวเสร็จ
โอ้
เออ
โอ้นี่งานเดียวกับอิดเลยเนี่ย ให้น้ำเกลือ นี่ให้ออกซิเจนด้วย
ของเราเพิ่งเช็ดก้นแมวเสร็จ
วาดแมวอะนะ
ทาสแมวแมว
เออ
คิดถึงค่ะ ไม่มีเวลาเลย
โอ้
อื
โอ้
มมัวแต่ไปตัดชุดอยู่ใช่ไหม
ต้องแอบ
อืมมัวไปตัดชุดอยู่
ไปตัดชุดอยู่
โอ้สนุกนะแนะนำ
อ่าอ่า
อืม
นะใครอยู่นนท์น่ะ
เออ
ถ้าอยากเรียนอ่ะ
โอ้ไม่เอาละหลายอย่างเกิน
อ่า
ค่ะครูต่อเลยค่ะครู
ต่อ
อ่าพี่พรแล้วแบบจากรูปอะพอจะเห็นภาพไหมคะว่า พอสีขาวแล้วเราวาดแบบไหน
มันเปลี่ยนไหนวะ
ได้ รู้เลยค่ะจากเดิมนี่มีความรู้สึกโอ้โหมัน ดับเซียนจริงๆไอ้ดอกไม้สีขาวอะนะคะทีนี้
ใช่ใช่แบบเซียน
ดับเซียนมากทีนี้ก็
ยากอยู่
อ๋อเราก็ลงเงาเงาไปไอ้ตรงไหนที่เป็นซอกกลีบมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ใช่ไหมอันเก่า
เราก็ลง ไม่ใช่อันนี้รูปป้าย
อ้าวเหรอ
โอ้
รูปป้าย
อันนี้เหรอ
โ
อั
เอออันนี้
ห
นนี้เหรอ
เอออัน
อ่านี่อันเก่า
เป็น
ซึ่งรูปใหม่พอแก้แล้วมันดูมีความลึกกว่า
ใช่คือ
ใช่ใช
ไม่ใช่
่
แล้วเฮ้ยแบนไปหมดเลยไม่รู้กลีบไหนเป็นกลีบไหนแล้วก็งงกลีบมา
อืม
<laughs> ก็เลยแบบเออเอาใหม่เอาใหม่เอานั่งไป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 เออก็เลยเออโอเคงั้นเดี๋ยวจะส่งรูปนี้เดี๋ยวจะถ่ายส่งรูปนี้เพิ่งแก้เสร็จ
ส่งมา
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็จะมีกระเปาะเห็นชัดขึ้นใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ใช่
แต่ไม่กล้าเติม background
มีความลึก
มันเยอะ มันจะแบบใช้เวลานาน <laughs> เดี๋ยวไม่ทัน แต่ก็อันนี้พอ
หนูอยากให้ลองเติม background อ่ะอยากให้ลองเติมของพี่พรตรงที่มันเป็นสีเหมือนสีชมพูใช่ไหมก็เติมสีชมพูไปได้เลย
อ่ะ อ๋อโอเคโอเคได้
ให้มันชัดขึ้นอีกนิดนึงอ่ะคือไอ้ดอกขาวเนี่ยมัน อย่างที่บอกอ่ะคือแบบ ถ้าเราจะวาดหรือป้ายครั้งแรกเราก็เติมสีไปก่อนชมพูมั่งม่วงมั่งอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆให้มันมีปลาย แบบติดสีนิดๆอ่ะแล้วพอเรา
อืม
background เราก็เอาสีที่เราแปะแปะไปนะมาเป็น background คือมาตัดให้ดอกมันเด่นอ่ะเพราะว่าตัวดอกมันจะต้องไม่มีสีใช่ไหมคะมันเป็นสีขาวแต่เราเหมือนต้องไปเสริมความลึกแต่ทีนี้พอเราเสริมความลึกอ่ะด้วยการสมมุติว่าใช้สีเทาอ่ะมันภาพมันจะดูแห้งแล้วไม่สวยไม่สดชื่นนะคะเราก็เลยต้องมีสีต่างๆให้มันเหลื่อมๆนิดนึงแล้วมันจะดูสดชื่นแบบเป็นกุหลาบที่ดูแบบสดชื่นอ่ะไม่งั้น
อืม อ่า อ่า อืม โอเค
มันจะเป็นสีเทาไปหมดอ่ะ
อืมค่ะค่ะเข้าใจได้ได้ก็เพิ่ม background ใช่ไหมคะแล้วตรงส่วนของ
ใช่ใช่
สีเทาๆอีกด้านหนึ่งต้องเพิ่มด้วยไหมคะ
คืออย่างสมมุติถ้าพี่พรเพิ่มแบบสีชมพูไปตรง background ใช่ไหมก็เอาชมพูนั้นมาแตะไปปลายนิดนึงก็ได้ ไปปลายด้านล่าง
อืม โอเคโอเคค่ะ
ให้มันมีเหมือนมีกลิ่นของสีชมพูมาบ้างอ่ะเพื่อให้ดอก
อืม
ทั้งหมดมัน balance นะคะ
ค่ะค่ะ
จริงๆตัวดอกขาวเนี่ยมันแตะได้หมดอ่ะเหมือนแบบ ชมพู ฟ้าอะไรเงี้ยคือแตะนิดๆได้อ่ะแล้วเราค่อยมาคัดเป็นกลีบให้มันมีความลึกด้วยการใช้สี
อืม อืม
เป็นเทาก็ได้หรือม่วงคือ หรือม่วงอมน้ำเงินอะไรเงี้ยซึ่งเวลาเราลงไปจริงๆเราอยากให้มันมีติดสีพวกเนี้ย ติดสีม่วงออกมาในเฉดนิดนึงสีน้ำเงินเฉดนิดนึงแล้วก็มีเฉดที่มันผสมกันด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้ดอกเรามันมีความสดชื่นดูสดชื่นกว่า
อืม ค่ะ
ที่เราจะใช้ผสมกวนเป็นสีเทาแล้วก็มาวาดอะค่ะ
อืมโอเคค่ะค่ะแต่ว่าไอ้ดอกหลังดอกอันเนี้ยมันดูมีความลึกกว่าไอ้ดอกที่ส่ง
ใช่ใช่
แล้วถูกไหมคะอันนี้ดูดีกว่าอืมโอเคค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
ไอ้ตัวป้าย
อืม
<laughs> ตัวป้ายยังไงก็ดอกไม่ใหญ่ไม่รู้ยังไง ป้ายไปป้ายมาเอ้าดอกเล็กกระจิ๊บ ไม่กล้าขยายมากอันนี้
อืม
ดอกป้ายดอกป้าย ดอกป้ายค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวคิดว่าดอกขาวเดี๋ยวเราลองอีกพักหนึ่งดีกว่าเพื่อแบบให้มันความเข้าใจมันชัดเจนขึ้นนะคะเพราะว่า
ดี ค่ะ
มันจะมีแบบหลายหลายเทคนิคที่แบบจะทำให้มันดูขาวอ่ะ
อืมค่ะค่ะ
แต่ป้ายก็แบบพอนึกภาพออกไหมคะว่าแบบ หลังจากเราวาดแบบเหมือนแล้วคือตอนแรกจะป้ายเลยก็มีความรู้สึกว่ามันจะเข้าใจยากเพราะว่า มันจะต้องมีภาพเหมือนก่อนเราจะถึงเข้าใจความลึกของดอกอะเพราะว่าดอกขาวจะค่อนข้างยาก
อืม ใช่ใช่
ยากมาก
ใช่
อืม
ใช่ ยังตอนแรกตั้งใจว่าจะวาดไอ้ดอกขาวในแจกันที่ครูอั๋นส่งมา ปรากฏว่า <laughs> ไฟลนก้น ไม่วาดมาวาดวันสุดท้ายวันอังคารโอ้ยจะต่ออีกไม่ไหวแล้ว <laughs> ก็เลยแบบ
อันนั้นน่าจะเป็นอาชีพ
น่าจะง่ายใช่ไหม
เดี๋ยวหนูก็จะให้น่าจะเป็นอันนั้นอ่ะมันจะได้มองเห็นภาพอีกแบบหนึ่ง
ใช่ใช่
คือแบบ
ดีค่ะ
ภาพอีกแบบหนึ่งที่มันมี background เป็นดอกเป็นใบอะไรเงี้ยคือแบบดอกขาวบางทีมันไม่ต้องไปเจตนาขนาดนั้นมันก็ขาวได้ด้วย background เป็นส่วนใหญ่นะ เพราะความลึกข้างในมันค่อนข้างแบบ
ใช่
เรียกอะไรอ่ะสีมันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นอ่ะ
อืมค่ะ
เออนี่ background ก็เลยสำคัญ
อืม
ถ้าจะให้ง่ายหรือว่า background สำคัญคือมันจะสามารถขับให้ดอกเราอ่ะขาวได้
ได้ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวนะคะ อ่า อันนี้ผ่านนะคะของพี่พร
อ่าค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ปกติพี่ พรสีจะสดใสกว่านี้นะเที่ยวนี้แบบสีเหมือน มองแบบเศร้าๆไหม
หมองหมองใช่ไหมคะอาจจะเหงา
เออ
ใช่แต่พี่ว่าเป็นทุกคนเลย เป็นทุกคนน่ะ
เออ มันเกร็งไหมเกร็งกับสีขาว
มันดู
เกรงกับสีขาวใช่ค่ะ
มันมันดูสกปรกแบบ
กลัว
<laughs> คือดูไม่สดใสอ่ะนะใช่
ใช่ใช่
เออดูไม่สดใสใช่ใช่
แม่หมายถึงว่า ดู
อืม
ทุกคนแหละคือมันไม่ขาวมันไม่ขาวสะอาด
ใช่
อืม
มีของดาแหละดู
อืมอืมแต่พ
โยมีของโยกับดาขาวสะอาดสวยมากเลย
ขาวสะอาด ของ Dana ดูขาวสะอาด
อเข้าใจความลึกบ้างก็โอเคค่ะหนู